สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึงปทุมราชครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆครับบ่าวตึงได้ออกเดินทางไปผสมงัวครับพี่น้องครับผสมเทียมครับพี่น้องครับ อยู่ทางบ้านบ่าวตึงพุ่นละครับบ้านดอนดูครับพี่น้องครับ ตำบลห้วยครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้บ่มีงัวมาขายเด้อครับมื้อนี้ครับมื้อนี้สิพาชมบรรยากาศรอบๆทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศครับเอาบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เจ้าของเพิ่นก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับบ่ได้เข้าบ้านเนาะครับนี่ครับ มีหมดครับหัวยิงไข่คาโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องครับ เพิ่นเลี้ยงปลาครับหนองนั้นมีปลา400โตวครับพี่น้องครับ ปลาดุกครับ200ครับ ปลาตะเพียนอีก200ครับ เพิ่นพร้อมจะแบ่งอยู่ครับพี่น้องครับ แบ่งปันกันไปเลี้ยงครับอันนั้นก็เป็นสวนข้าวโพดครับคอกนี้มีงัวอยู่ 3-4 โตวครับ มีงัวอยู่2โคมครับเดี๋ยวบ่าวตึงพาไปเบิ่งครับตัวนี้ครับ เบิ่งบักหอยครับ เพิ่นเก็บมาแตาห้วยมาเลี้ยงครับ อันนี้ตากล้องครับ ไปถ่ายให้ครับบ่าวตึงสมงัวอยู่ครับอันนี้มาใส่เสียงอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ ตากล้องได้กล้องบ่าวตึงไปเลยครับวันนี้ครับบ่าวตึงข้าสมงัวอยู่ครับ อันนี้ก็เตาถ่านครับเอาฟืนลงเตาครับพี่น้องครับโดนใหญ่ๆนะครับ พามาเบิ่งบักหอยครับเพิ่นพามาเบิ่งบักหอยครับ อุดมสมบูรณ์ครับ อยู่เมาะๆแมะๆตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ หอยครับ แทบสิบ่ได้ซื้อเลยครับ หน้าทุ่งนี้ครับ อาหารการกินครับ ตลาดก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านครับ ทุ่งนาก็ เป็นตลาดน้อยๆครับ มีหมดครับพืชผักครับ ไผอยากมาหาเพิ่นก็พร้อมแบ่งปันครับบักหอยเพิ่นบ่แพงนะครับบักหอยครับมาเอาไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับบักหอยเชอรี่ครับ หน่วยใหญ่ๆครับ อยู่บ้าน ดอนดูครับนี่ครับ ทางบ้านชัยชนะพุ่นนะครับโอ้หลายแห่งครับบักหอยเพิ่นครับ อันนี้ตากล้องผมครับถือไปเลาะครับเลาะพาพี่น้องชมครับบ่าวตึงสมงัวอยู่ด้านหลังพุ่นแล้วครับ มาใส่เสียงพากย์อีกที่นึงครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บรรยายครับพี่น้องครับ อันนั้นก็หญ้าในครับ หญ้าใน นี่ก็บักหอยครับหอย คลิปนี้บ่มีงัวมาสู่พี่น้องเบิ่งครับบ่มีงัวขายครับ มื้ออื่นค่อยติดตามครับว่าจะมีตัวใดมาลงครับพี่น้องครับบ่าวตึงหางัวก่อนครับอาจสิเป็นโคมแม่ลูกก็ได้ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวตึงแน่เด้อครับ ช่องน้อยๆครับ ผู้ติดตามก็12,000แล้วครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้หอยครับ หอยจูบครับ หอยจูบหอยโขงครับคลิปนี้ครับ ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์มาใส่ครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ คอกนี้มีงัวอยู่ สองโคมครับแม่ลูกสองโคมครับ บ่าวตึงมาผสมให้เพิ่นครับ แต่เพิ่นบ่ทันได้เปิดราคาดอกครับ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวตึงจั่งสิหางัวมาเปิดราคาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ ฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อครับเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวตึงไปเบิ่งงัว มาสู่พี่น้อง FC ได้ชมกันครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เผาฟืนเผาถ่านดังเองครับใส่เองครับ ของงัวเพิ่นครับมีสองโคมครับพี่น้องครับสองโคม สองโคมแล้วก็แม่สาวตัวหนึ่งครับอันนี้บ่าวตึงมาผสมให้ตัวแดงๆนี่ครับ ตัวแดงๆนี่ครับบ่าวตึงผสมแล้วครับตัวแดงๆนี่ครับอันนี้ลูกเพิ่นครับพี่น้องครับลูกแจ็คพอต100 ล้านครับผลงานบ่าวตึงครับ ในท้องบ่าวตึงผสม กัปตันพารวยให้ครับมึงหันครับ อันนี้ครับบ่าวตึงครับนำซองขึ้นแล้วครับคันเอางัวเขาซองนี่บ่ได้ครับพี่น้องครับติดเหลืองครับอันนี้ใบผสมครับ กัปตันพารวยครับแถมเสียตัวหนึ่งครับพี่น้องครับช่วงนี้เป็นเสียแขนสั้นนะครับเด้อ FC ซื้องัวกับบ่าวตึงก็จะได้รับเสียแขนสั้นไป1โตครับพี่น้องครับ มีไก่ครับ อันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้องครับ ปลูกข้าวโพดนำครับ โอ้ตอนซ่อนครับข้าวโพดเพิ่นงามครับ ตัดแล้วก็สิบ่โป่งคือหญ้านะครับข้าวโพดครับตัดแล้วตัดเลยครับนอกจากเฮาสิมาหยอดใหม่ครับพี่น้องครับ นี่บ่าวตึงครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาติดตามรับชมครับ โอ้ไล่ตากับตากล้องนะครับ ตากล้องจะแยกกล้องไว้หลาย FC ไล่ตา <laughs> เพิ่นได้กล้องบ่าวตึงก็ถือแลนเลยครับวันนี้ครับ บ่าวตึงข้าแต่สมงัวอยู่ครับ <laughs> ผมก็เลยมาใส่เสียงให้อีกที่หนึ่งครับ เพิ่นอยากเอาลงสู่พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับ ไล่ตาเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ มือใหม่ครับตากล้องครับ ถือยางครับสั่นดุดๆเลยครับ เห็ดเฟืองก็มีนะครับทางผลครับเห็ดเฟืองครับ มักซิดาก็มีครับ เห็ดเฟืองก็มีครับบ่ทันได้เก็บจักเทื่อครับเห็ดเฟืองครับเพิ่งเฮ็ดครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังทดลองอยู่ครับ กกกล้วยครับต้นไม้ต้นไหลมีหมดครับ แทงน้ำโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องครับ เห็นคนใส่หลายครับน้ำโซลาร์เซลล์ครับ สะดวกสำบายครับ เสียเที่ยเดียวครับพี่น้องครับ ใส่ได้ตลอดปีแล้วครับ คอกงัวครับกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับบ่าวตึงเขามาไกลอยู่ได้ครับห่างจากถนน มา 3-4 โลครับโค้งเข้ามาแน่กลางทุ่งนาไปครับ นี่บ่าวตึงครับใช้เสียเบอร์เก่าครับ สวัสดีครับผม พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ฝากช่วงท้ายด้วยครับเด้อใครอยากเห็นบ่าวตึงจุดบั้งไฟครับ อยู่คลิปช่วงท้ายครับบ่าวตึงจุดบั้งไฟครับ รอชมครับพี่น้องครับ นี่ครับ จุดบั้งไฟถวายปู่ครับ อำเภอปทุมราชครับ บ่าวตึงก็ขอปู่แล้วล่ะครับจูด ถวายปู่ครับจูดให้ปู่เบิ่งครับ บั้งไฟมาไกลอยู่เด้นี่ครับบ่าวตึงซื้อมาแต่ทางสุวรรณพุ่นครับมาจูดอยู่ปทุมราชครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
หยับออกมา
สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดครับปูว่าโอ้ยปูมักหลายครับ ปูมักหลายครับ
อยู่ไสล่ะ
อาจารย์ปูนั่นไงอาจารย์ปูนั่นไง
อะ
ปูมักหลายครับ หน้าพ่อกันไหมครับพี่น้อง